รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับครูแน็กนะคะ ครูนิลยาเงินเสงครูกศนอำเภอโพธิ์ทะเลสำนักงานกศนจังหวัดพิจิตรค่ะ
ค่ะ พบกับคุณครูใหม่นะคะ นางสาวเหมือนฝันมีสวัสดิ์ค่ะ ครูกศนอำเภอวังไซพูนสำนักงานกศนจังหวัดพิจิตรนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาศิลปะง่ายๆสไตล์กศนนะคะ รายวิชาศิลปะระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ รหัสวิชาทชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สามค่ะ ในหัวข้อเรื่องนาฏยศัพท์ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนในหัวข้อนาฏยศัพท์นะคะ นักศึกษาทุกคนนะคะต้องมาทราบเกี่ยวกับมาตรฐานการเรียนรู้ก่อนค่ะ เพื่อรู้เข้าใจมีคุณธรรม จริยธรรม ชื่นชมเห็นคุณค่าความงาม ความไพเราะ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทางทัศนศิลป์ ดนตรี และนาฏศิลป์ไทย สามารถวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้ นาฏยศัพท์นะคะ ความหมายนะคะ นาฏยศัพท์หมายถึงศัพท์เฉพาะในทางนาฏศิลป์ไทยนะคะ ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้เป็นสัญลักษณ์นะคะ และสื่อความหมายในวงการนาฏศิลป์ไทยนะคะ นาฏยศัพท์นะคะ แบ่งออกเป็นสามหมวด คือ หนึ่ง หมวดนามศัพท์ค่ะ สอง หมวดกริยาศัพท์ และ สาม หมวดนาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดค่ะ
ค่ะ หมวดนามศัพท์นะคะ หมายถึงท่ารำสื่อต่างๆที่บอกอาการของท่านั้นๆนะคะ วง เช่น วงบน วงกลาง จีบ เช่น จีบหงาย จีบคว่ำ จีบหลังนะคะ ท่าเท้า เช่น ยกเท้า ปะเท้า กระดกเท้า ดังภาพนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ หมวดกิริยาศัพท์นะคะ หมายถึงศัพท์ที่ใช้ในการปฏิบัตินะคะ อาการกิริยานะคะ แบ่งออกเป็นศัพท์เสริมและศัพท์เสื่อมค่ะ ศัพท์เสริมนะคะ หมายถึงศัพท์ที่ใช้เสริมท่วงทีให้ถูกต้องงดงามนะคะ เช่น การทรงตัว ส่งมือ เจียง ลักคอ กดไหล่ ถีบเข้า เป็นต้นค่ะ ส่วนศัพท์เสื่อมนะคะ หมายถึงศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำที่ไม่ถูกต้องนะคะ ในระดับมาตรฐานเพื่อให้ผู้รำนั้นนะคะ รู้ตัว และแก้ไขท่วงทีของตนให้เข้าสู่ระดับอย่างถูกต้องนะคะ เช่น วงล้า วงตัก วงล้น ลำเลื้อย ลำลน เป็นต้นค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ หมวดนาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดนะคะ หมายถึงศัพท์ที่นอกเหนือจากนามศัพท์กิริยาศัพท์ ซึ่งจัดไว้เป็นหมวดเบ็ดเตล็ดดังนี้นะคะ เหลี่ยม หมายถึงระยะเข่าทั้งสองข้างแบะออก กว้างแคบมากน้อยที่สุด แต่จะเป็นท่าของพระหรือนาง ยักษ์ลิง เหลี่ยมที่กว้างที่สุดคือเหลี่ยมของยักษ์ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะท่าเดินมือนะคะ หมายถึงอาการเคลื่อนไหวของแขนและมือเพื่อเชื่อมต่อกับเท้าค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นแม่ท่านะคะ แม่ท่าหมายถึงท่ารำตามแบบมาตรฐาน เช่นแม่บทค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ขึ้นท่านะคะ หมายถึงท่าที่ประดิษฐ์ให้สวยงามนะคะ แบ่งออกเป็นขึ้นท่าใหญ่นะคะ มีอยู่สี่ท่าคือ หนึ่ง ท่าพระสีหน้านะคะ แสดงความหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นใหญ่ สอง ท่านภาพรนะคะ แสดงความหมายเช่นเดียวกับพรหมสีหน้าค่ะ สาม นะคะ ท่าเฉิดฉินนะคะ แสดงความหมายเกี่ยวกับความงามค่ะ สี่ค่ะ ท่าพิสมัยเรียงหมอน ก็มีความหมายเป็นเกียรติยศค่ะ ดังรูปเลยนะคะ
ค่ะ ขึ้นท่าน้อยนะคะ มีมีอยู่หลายท่าต่างกันนะคะ คือ หนึ่ง ท่าขึ้นมือหนึ่งตั้งวงบัวบานนะคะ อีกมือหนึ่งจีบหลังค่ะ สอง ท่ายอดต้องต้องลมค่ะ สาม ท่าผาลาเพียงไหล่ค่ะ สี่ ท่ามือมือหนึ่งตั้งวงบน อีกมือหนึ่งนะคะ ตั้งวงกลาง เหมือนท่าบังสุริยาค่ะ ห้านะคะ ท่าเมขลาแปลงนะคะ คือมือข้างหนึ่งหงาย ไม่ต้องทำนิ้วล่อแก้วค่ะ
ต่อไปนะคะ พระใหญ่พระน้อยนะคะ หมายถึงตัวแสดงที่มีบทสำคัญพอๆกันค่ะ พระใหญ่นะคะ หมายถึงพระเอกนะคะ เช่นอีเหนา พระราม ส่วนพระน้อยนะคะ มีบทบาทเป็นรองนะคะ เช่น สังคมารตา พระรักษ์นะคะ เป็นต้นนะคะ ส่วนนายโรงหมายถึงพระเอกที่เป็นศัพท์เฉพาะละครรำนะคะ ยืนเครื่องหมายถึง เครื่องแต่งละครรำครบเครื่องนะคะ นางกษัตริย์นะคะ ก็ บุคลิกท่วงทีเรียบร้อยนะคะ สง่ามีท่าเป็นผู้ดี ส่วนนางตลาดนะคะ ก็จะมีท่าทีที่ว่องไว สะบิดสะบิ้งไม่เรียบร้อยนะคะ เช่นนางยักษ์ นางแมว เป็นต้นค่ะ
ค่ะ ต่อไปเรามาดูภาษาทาสกันต่อเลยนะคะ ภาษาท่านะคะก็จะหมายถึงการแสดงกิริยาท่าทาง เพื่อสื่อความหมายแทนคำพูดนะคะ ส่วนมากจะใช้ในการแสดงของนาฏศิลป์และการแสดงละครต่างๆนะคะ ภาษาท่าแบ่งออกเป็นสามประเภทดังนี้นะคะ หนึ่ง ท่าทางที่ใช้แทนคำพูด เช่นไปมาเรียกหรือปฏิเสธนะคะ สอง คือท่าทางที่ใช้แทนอารมณ์ภายใน เช่นรักโกรธดีใจเสียใจ สาม ท่าทางที่แสดงกิริยาอาการหรืออิริยาบถนะคะ เช่นยืนเดินนั่ง การไล่ลำต่างๆนะคะ นำมาประกอบเพลงดนตรี โดยมุ่งถึงความสง่างามของลีลาท่ารำ และจำเป็นต้องอาศัยความงามทางศิลปะเข้าช่วยนะคะ วิธีการใช้ท่าทางประกอบบทเรียน บทพากย์ และเพลงดนตรี พันทางนาฏศิลป์นะคะ เรียกว่าการตีบทหรือการรำบทค่ะ
ค่ะ เรามาเรียนรู้ภาษาท่ากันแต่ละท่ากันดีกว่าค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ คือกดเกลียวข้างกดไหล่ค่ะ กดเกลียวข้างนั้นนะคะ ออยู่ที่ด้านข้างของลำตัวนะคะ บริเวณเอว กระทำเพื่อให้ดูเอวอ่อนนะคะ มักใช้กับตัวนาง เป็นกิริยาต่อเนื่องกับการกดไหล่ค่ะ เดี๋ยวนักศึกษาลองมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่ากดเกลียวข้างกดไหล่ค่ะ จะทำให้ดูลักษณะของตัวนางเนี่ยเอวอ่อนขึ้นนะคะ อ่า ลองทำดูโอเคนะคะ ต่อไปท่าที่สองค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นท่ากระทุ้งเท้านะคะ คืออาการของเท้าข้างหนึ่งนะคะ ที่ใช้จมูกเท้าวางอยู่ด้านหลังนะคะ เปิดส้นเท้าแล้วกระทุ้ง โดยใช้จมูกเท้าแตะหรือกระทุ้งพื้นเบาๆนะคะ ดังภาพที่ขึ้นนะคะ นักศึกษาลองปฏิบัติตามนะคะ อ่า พร้อมไหมคะ อ่า เป็นไงกันบ้างคะ ทำได้ไหมคะ อ่าเก่งมากค่ะ
โอเค ค่ะ ต่อไปนะคะ ท่าต่อไปเรามาดู ท่ากระดกหลังนะคะ คือการยืนย่อเข่าข้างหนึ่งแล้วยกเท้านะคะ อีกข้างหนึ่งไปด้านหลังนะคะ โดยส่งเข่าไปข้างหลังให้มากที่สุดนะคะ น้ำหนักตัวทิ้งลงบนเท้าที่ยืนอยู่ ตั้งลำตัวตรงนะคะ อ่ะ นักศึกษาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ ท่ากระดกหลังนะคะ ก็จะยกเท้าด้านหลังขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ แตะเอวด้านข้างนะคะ อ่า ดังภาพนี้เลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ท่าต่อไปค่ะ
อ่า ท่าต่อไปนะคะคือก้าวไขว้นะคะ คือการก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหน้านะคะ เหมือนเราก้าวหน้า แต่ไขว้ขามาทางเท้าที่ยืน เปิดส้นเท้าหลังนะคะ อ่า นักศึกษาเห็นภาพนะคะ เราลองฝึกปฏิบัติค่ะ
ค่ะ ดังภาพนี้เลย
อ่าดังภาพนี้เลยค่ะ อ่า ทำได้ไหม อ่า เก่งมากค่ะ
ต่อไปค่ะ ท่า ต่อไปนะคะ คือท่าจีบนะคะ จีบ ลักษณะจีบ จีบคือการใช้นิ้วหัวแม่มือจรดกับข้อสุดท้ายของปลายนิ้วชี้นะคะ นิ้วที่เหลือเหยียดตึงนะคะ และกรีดออกให้สวยงามในลักษณะคล้ายพัดนั่นเองนะคะ ในภาพนี้คือก็คือจีบหงายนะคะ จีบหงายแบบนี้ นะคะ จีบหงาย อ่า โดยการจีบข้อมือนะคะ ให้ปลายนิ้วชี้ ชี้ ขึ้นข้างแบบนี้นะคะ ในลักษณะภาพของเราก็คือจีบหงายนั่นเองค่ะ นักศึกษาลองทำได้เลยนะคะ จีบหงาย ค่ะ ง่ายไหมคะ ต่อไปเรามาดูท่าต่อไปกันเลยค่ะ
อ่ะท่าต่อไปนะคะเป็นจีบคว่ำค่ะ ก็คือการจีบโดยคว่ำลำแขนนะคะ หักข้อมือลงใช้ปลายนิ้วที่จีบนะคะ ชี้ลงข้างล่างนะคะ อ่า นักศึกษาเห็นภาพแล้วนะคะ ลองฝึกปฏิบัติตามเลยค่ะ เป็นไงคะทำได้ไหมคะอ่าเก่งมากค่ะ
จีบคว่ำ ไม่ยากเลยนะคะท่าต่อไปนะคะ เรามาดู จีบปกข้างนะคะ การจีบปกข้างหมายถึงการจีบที่หันปลายนิ้วนะคะ ที่จีบเนี่ยเข้าหาสีแง่ศีรษะนั่นเองนะคะ ดังรูปนี้เลยนะคะ ก็คือจีบแบบนี้
อ่า
นะคะ จีบปกข้างนะคะ ทั้งทั้งสองข้างเลย
อ่าฝึกปฏิบัติเลยค่ะ
อ่านักศึกษาลองทำดูเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ท่าต่อไปเลย
อ่าท่าต่อไปนะคะคือจีบร่อแก้วค่ะคือการจีบโดยการใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือนะคะทับปลายนิ้วกลางคล้ายวงกลมค่ะแล้วเหยียดนิ้วที่เหลือให้สวยงามค่ะอ่าดังภาพตัวอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
อ่านักศึกษาลองฝึกปฏิบัติไปพร้อมกันเลยค่ะ อ่า
จะคล้ายๆกับจีบเมื่อกี้ใช่ไหมคะครูแนทค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าเป็นไงคะทำได้ไหมเก่งมากค่ะ
อ่าไม่ยากเลยค่ะท่าต่อไปนะคะ เป็นท่า จีบหลังค่ะ ก็คือจีบที่ส่งแขนไปด้านหลังนะคะพลิกข้อมือขึ้นให้ปลายนิ้วที่จีบเนี่ยชี้ขึ้นด้านบนค่ะ ดังภาพนี้นะคะ นักศึกษาลองทำดูลักษณะเอียงข้างแบบนี้นะคะ
แล้วก็จีบส่งไปด้านหลังค่ะอ่า
แล้ว ค่ะจีบส่งไปด้านหลังอย่างนี้ เขาเรียกว่าจีบหลังค่ะ
ค่ะ
อ่าท่าต่อไปค่ะ
อ่าต่อไปนะคะคือท่าตั้งเข่าค่ะเราเรียกชื่อท่านี้ว่ายืนเข่าคือการคุกเข่าลงข้างหนึ่งนะคะอีกข้างหนึ่งตั้งขึ้นฝ่าเท้าวางลงกับพื้นค่ะอ่านักศึกษาเห็นภาพแล้วนะคะอ่า
ค่ะดังภาพนี้
เราฝึกปฏิบัติไปพร้อมกันเลยค่ะ
อ่านั่งคุกเข่าหนึ่งข้างแล้วค่ะ ยกเท้าขึ้น แล้วใช้ มือเท้าเอวแบบนี้นะคะ
ค่ะทำได้ไหมคะ อ่าเก่งมากค่ะ
เดี๋ยวเรียกอีกท่าหนึ่งว่ายืนเข่านั่นเองค่ะ
อ่า
ต่อไปค่ะ ถัดจากท่านี้ก็คือตั้งวงค่ะ ตั้งวงคือกิริยามือประกอบด้วยนิ้ว ฝ่ามือ ข้อมือ และช่วงแขนนะคะ โดยการเรียงนิ้วทั้งสี่นิ้วชิดกันนะคะ หัวแม่มือนะคะ หลบเข้าหาฝ่ามือนะคะ ตั้งข้อมือขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้นะคะ ชี้ขึ้นข้างบนนะคะ ช่วงแขนตั้งแต่ไหล่จะหลดข้อมือนะคะ โค้งให้ดูสัดส่วนที่สวยงามนะคะ ในภาพนี้นะคะ ก็คือถ้าตั้งวงบนนะคะ ก็คือให้ปลายนิ้วเนี่ยอยู่ระดับแง่ศีรษะ ของตัวพระนะคะ เดี๋ยวนักศึกษาลองปฏิบัติท่านี้กันเลยนะคะ ท่าตั้งวงค่ะ
อ่าเป็นไงคะทำได้ไหม
ใช้ ใช้ปลายนิ้วทั้งสี่ ชิดกันนะคะ
อ่าเหมือนครูใหม่เลยค่ะอ่าเหมือนครูใหม่เลยอ่าตั้งวงแบบนี้นะคะ
อ่าตั้งวงแบบนี้นะคะโอเคกับตัวพระประมาณแง่ศีรษะนะคะ
อ่า
โอเคค่ะ ต่อไปท่าต่อไปเลยค่ะ
ท่าต่อไปนะคะคือท่าวงกลางนะคะ คือการตั้งวงให้ปลายนิ้วนะคะอยู่ระดับไหล่ค่ะอ่าเห็นภาพแล้วนะคะ นักศึกษาลองฝึกปฏิบัติไปพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะท่าตั้งวงกลางนะคะ ก็จะคล้ายๆตั้งวงบน แต่ว่า
ให้มาอยู่ระดับ
ตรงระดับมาด้านล่าง
ไหล่ค่ะ
อ่าหลังประมาณไหล่นะคะ
อ่าอยู่ระดับไหล่แล้วค่ะ
โอเคนะคะประมาณไหล่ก็เรียกว่าท่าตั้งวงกลาง
อ่า กลางค่ะ
ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไป ท่าต่อไปคือ อ่าท่าวงล่างค่ะ ท่าวงล่างนะคะ ก็คือการตั้งวงโดยทอดส่วนโค้งของลำแขนให้อยู่ระดับเอวหรือหัวเข็มขัดนั่นเองค่ะ ก็ดังรูปภาพนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ใช้มือทั้งสอง จีบเข้าอย่างนี้นะคะ
อ่ามาอยู่ระดับเก้าละ
ประมาณระดับเอวหรือหัวเข็มขัดของเรานั่นเองนะคะ นักศึกษาลองปฏิบัติไปพร้อมกันเลยค่ะท่าตั้ง ท่าวงล่างค่ะ
ค่ะ อ่าไม่ยากนะคะทำได
โอเค ไม่ยากเลยนะคะท่าต่อไปเลยค่ะคุณแน็ก
้อ่า ค่ะอ่าท่าต่อไปนะคะคือวงหน้านะคะก็คือการตั้งวงโดยเราจะทอดส่วนโค้งของลำแขนนะคะมาด้านหน้าและปลายนิ้วนะคะเราจะอยู่ระดับปากค่ะดังภาพเลยค่ะนักศึกษาฝึกปฏิบัติไปพร้อมกันเลยค่ะ
ท่าวงหน้านะคะ
ค่ะ ปลายนิ้วจะอยู่ระดับปากนะคะ
ปลายนิ้วอยู่ระดับปาก
อ่า นี่แบบครูใหม่เลยค่ะ อ่า
ประมาณนี้นะคะ
ค่ะเป็นไงคะไม่ยากเนาะทำได้อยู่แล้วอ่า
ค่ะ
ต่อไปเราไปถ่าย
ท่าต่อไปเลยค่ะ ท่าต่อไปของเรานะคะคือท่าตัวเรานะคะท่าตัวเราคือ จีบมือซ้ายเข้าหาตัวนะคะเช่นรูปนี้เลยนะคะจีบมือซ้ายของเราแล้วอีกมือหนึ่งเป็นไงคะเท้าสะเอวไว้แบบนี้
เท้าอ่า
อ่ะเขาเรียกว่า
อ่าแบบครูใหม่เลย
ชี้มาทางเราก็คือท่าตัวเรานั่นเองค่ะไม่ยากเลยนะคะนักศึกษาลองปฏิบัติพร้อมกันนะคะ ท่าตัวเราค่ะ
อ่า
โอเคนะคะต่อไปเลยค่ะ
อ่าท่าต่อไปนะคะก็คือท่าตัวท่านค่ะเราก็คือเราจะแบตะแคง เอ่อแบมือนะคะแล้วก็ตะแคงระดับศีรษะนะคะดังภาพตัวอย่างนะคะหรือชี้นิ้วนะคะใช้นิ้วชี้เนี่ยค่ะตะแคงระดับเอวเราค่ะ
อ่าดังภาพตัวอย่างนี้
อ่าดังภาพตัวอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าฝึกปฏิบัติไปพร้อมกันเลยค่ะนี่คือท่าตัวท่านนะคะ
เหมือนเราชี้บอกนี่คือท่าตัวท่านนี่คือท่านนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ
อ่านักศึกษาปฏิบัติพร้อมกันเลยนะคะ
อ่าเป็นไงคะไม่ยากเนาะอ่าค่ะท่าต่อไปนะคะครูไมค์
จ้ะ ค่ะท่าต่อไปของเรานะคะก็คือท่ามานะคะมาหรือว่าเรียกนะคะก็คือแบมือคว่ำนะคะระดับหน้าแล้วปาดเข้าหาตัวนะคะดังภาพนี้นะคะอ่าลองทำไปพร้อมกันนะคะมือหนึ่งเท้าสะเอวอีกมือหนึ่ง อ่าใช้มือนะคะเหมือนเหมือนท่าอ่าเรียกกวักนะคะ มามานี่หรือว่าเรียกมานะคะประมาณนี้นะคะนักศึกษาลองทำพร้อมกันเลยนะคะ ท่ามาหรือว่าท่าเรียกค่ะ อ่าไม่ยากเลยค่ะท่าต่อไปเลยค่ะคุณแน็ก
ได้เลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะคือท่ายิ้มหรือพอใจนะคะ เราจะจีบคว่ำระดับปากค่ะ อ่า ดังภาพตัวอย่างเลยนะคะ นักศึกษาลองฝึกปฏิบัติไปพร้อมกันค่ะ
อ่าพร้อมเลยค่ะท่ายิ้ม
ค่ะ ค่ะ จีบคว่ำระดับปากนะคะ แล้วก็มือข้างหนึ่งก็เท้าเท้าเอวไว้ค่ะ
ค่ะมือหนึ่งสอง ค่ะท่ายิ้มหรือท่าพอใจนั่นเองค่ะต่อไปค่ะท่าต่อไปของเรานะคะก็คือท่ารักนั่นเองนะคะรักก็คือสองมือแบไขว้ทาบกับฐานไหล่นะคะแบบนี้นะคะ
ค่ะ อ่า อ่า แบบนี้ค่ะ ดังภาพตัวอย่างเลยค่ะ
ท่ารัก ท่ารักนะคะ
อ่า ฝึกปฏิบัติไปพร้อมกันเลยค่ะ
อ่า ค่ะโอเคไม่ยากเลยนะคะท่ารักเนาะต่อไปนะคะเป็นท่า
อ่า ท่านี้คือท่าสวยงามค่ะ ก็คือมือข้างหนึ่งนะคะ จะตั้งวงหน้าและอีกข้างนะคะ จะทำท่าพระพรหมสี่หน้าค่ะ ดังภาพตัวอย่างเลยนะคะ ให้นักศึกษาลองฝึกปฏิบัติไปพร้อมกันค่ะ เป็นไงคะ ทำได้ไหมคะ
ท่าสวยงามค่ะ
อ่าท่านี้สวยงามนะคะ อ่า ต่อไปท่าต่อไปเลยค่ะครูไมค์
ท่าต่อไปหมดแล้วค่ะโอเคเนาะก็นี้เป็นเรื่องนาฏยศัพท์คร่าวๆที่คุณครูได้ยกตัวอย่างนะคะและได้นำมาสอนนักศึกษาเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้ความเข้าใจนะคะในส่วนนาฏยศัพท์ส่วนมือนะคะก็จะมีการจีบหงายจีบคว่ำจีบส่งหลังจีบปกข้างจีบปกหน้าจีบล่อแก้วนะคะส่วนการตั้งวงบนนะคะก็จะมีอะไรบ้างนะคะมีวงล่างวงกลางวงบนและวงหน้าค่ะ
อ่า ค่ะ ส่วนนาฏยศัพท์ส่วนขานะคะ ก็จะมีการยกเท้า ก้าวหน้า กระทุ้งเท้า และก็กระดกเท้าค่ะ
ค่ะนาฏยศัพท์ส่วนลำตัวนะคะก็คือกดเกี้ยวข้างกดไหล่นะคะส่วนนาฏยศัพท์ส่วนศีรษะก็คือเอียงรัดคอนั่นเองนะคะค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักศึกษาทุกคนเราได้ทราบถึงเรื่องนาฏยศัพท์และก็ท่ารำต่างๆแล้วนะคะคุณครูก็จะมีใบงานให้นักศึกษาได้ทบทวนนะคะที่เรื่องที่เราเรียนไปข้างต้นแล้วนะคะพร้อมกันหรือยังคะเตรียมปากกาเข้ามาทำกันได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ ใบงานนะคะ อย่าลืมทำกันนะคะ
ใบงานมีอะไรบ้างคะคุณแน็ก
ค่ะ ใบงานนะคะ วิชานาฏศิลป์เรื่องนาฏยศัพท์นะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักศึกษานะคะ เขียนท่านาฏยศัพท์ในภาพให้ถูกต้องนะคะ ภาพที่หนึ่ง เอ่อ
เป็นภาพอะไร
ภาพที่หนึ่งตัวละครเขากำลังทำท่าอะไรคะ
ค่ะ
อ่า ให้นักศึกษาเขียน เขียนลงไปค่ะ อ่า ต่อไปเป็นท่าที่สองค่ะ ลักษณะนี้คือตัวละครเขาทำท่าอะไรคะ เราเรียนกันไปแล้ว อ่า ท่าที่สามค่ะ และท่าที่สี่ อ่า ท่าที่ห้าค่ะ มีทั้งหมดห้าท่านะคะ ให้นักศึกษาเขียนคำตอบเลยค่ะ อ่าเป็นไงบ้างคะพอทำได้ไหม
ไม่ยากกันเลยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
อ่า
เพราะว่าท่าที่เราได้สอนกันมาก็คืออยู่ด้านที่เรา ต้นคลิปที่เราได้สอนกันมาแล้วเนาะนะคะนักศึกษาก็ได้ทำในใบงานก็คือไม่ยากเลยนะคะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากกดติดตามนะคะแฟนเพจ Facebook ช่อง YouTube นะคะช่องอะไรคะคุณไมค์
ช่อง Chalawan NFE Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนในการเรียนการสอนในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย